กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน FC สู่ผู้สู่คนครับผม สบายดี FC สปป.ลาวครับผม ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินครับผม แรงงานไทยในเกาหลีครับผม วันนี้เฮาก็มาตกปลาก็ครับผม นี่พี่น้องสังเกตไหม น้ำฝั่งนู้นนะ น้ำฝั่งนู้นที่มันไหล เดี๋ยวให้เบิ่งจักหน่อยเนาะ เห็นไหม คือน้ำฝั่งนู้นมันไหลไป แล้วฝั่งนี้มัน คือมันไหลออกไม่ได้ ปลามันเข้ามาแล้วมันออกไปไม่ได้ครับผม ประมาณนี้ดิ แล้วปลามันจะมาโฮมกัน มาโฮมกันอยู่ตรงนี้ครับผม น้ำนิ่งๆ นี่ครับผม นี่เยอะเลย ลอยเต็มเลยครับผม มื้อนี้มากับทีมงานหลายคนนะครับ แต่ว่าเขาได้แยกทางกันครับผม ทีมงานเพิ่นไปตกปลา เพิ่นตีเหยื่อปลอมครับผม บ่าวนิไม่ถนัดครับผม บ่าวนิถนัดแต่เหยื่อไส้เดือนครับผม พุ้น พี่น้องลอยเต็มอยู่ดิ เอาเลยครับพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ มาลุ้นแต้มกันเลยครับผม เหยื่อลอยเต็มเลย น้องเอ้ย บ่าวนิโชคดีครับ ซุมนี้เขา พวกกันทีมงานเขาไปตีเหยื่อปลอมครับผม นี่ปลามันแบบว่ามัน เวลาน้ำมันท่วม มันท่วมเข้ามาในนี้ครับผม พอน้ำลดมันเป็นแอ่งอย่างเงี้ย ปลามันออกไปไม่ได้ มันก็จะมาโฮมกัน หรือว่ามาตุ้มมาโฮมกันอยู่นี่ครับผม มันก็เป็นวิสัยทัศน์ของเขาเลยล่ะครับผม มาลุ้นแต้มกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเบ็ดแป๊บหนึ่งครับ เอาแล้ว เอาแล้ว โยนลงเอาเลยอ่ะ โอ้ ของ เอาเอ้ย ของ เอา โยนลงเอาเลยพี่น้อง เออ มาแล้วหนึ่งแต้ม มาแล้วครับผม เอา ของ อุ้ย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว นี่ มาแล้วพี่น้อง โยนลงเอาเลยครับผม นี่ โยนลงเอาเลย บอกแล้วว่ามันอยู่ซื่อนี่ ตอนนี้รู้จุดแล้วครับผม มันเป็นแอ่งของมัน หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง หนึ่งแต้มแล้ว หลายดีครับผม หนึ่งแต้มสวยๆ ครับผม นะ เดี๋ยว ไอ้ ซุมนี้บ่รู้จักจุดครับผม ไม่ได้ว่ากันครับผม การหาอยู่หากินเนาะ พุ้นน่ะ ลอยเต็มเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย เสียดเลย เดี๋ยวอ่อนๆ แล้ว นี่ครับ เอา กินไหม กินไหม เนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย ตัวเล็กว่ะ ตัวเล็กครับผม โอ้โห ไม่เล็กนะ ไม่เล็กนะ ไม่เล็กครับผม ไม่เล็ก ไม่เล็ก พอได้การอยู่ ไม่เล็กครับผม ไม่เล็ก ไม่เล็ก ได้การอยู่ ได้การอยู่นะ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ อู้ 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 ของ ของ อุ้ย ของ ของ อู้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว นี่ เป็นไง บอกแล้ว บอกแล้วว่าปลามาอยู่มุมนี้ เชื่อไหม นี่ นี่ พี่น้องสวยๆเลย ปลาแบด ปลาแบดเกาหลีครับผม แบดซื่อ แบดซื่อเกาหลี สุดยอด เอา ว่าแล้ว อมมิดด้าม อมมิดด้ามไหม บอกแล้วว่ามันต้องกิน นี่ แต้มสวยๆเลยครับผม ใหญ่ๆเลย เป็นไงพี่น้อง แต้มสวยๆ มา เก็บแต้มครับผม เก็บแต้ม เก็บแต้ม นี่ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว บ่ได้ถ่ายพี่น้อง เอาไปอีกแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เอาเลย หลังนั้นก็ไปแล้ว บ่ได้ถ่ายพี่น้อง มึงเปิดกล้องมาทันเหรอ เป็นหยังเนาะ เอาแต่แต้มมาเลยเนาะ ไปแล้วครับผม นั่น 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 เดี๋ยว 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 เอาวางไว้ก่อน อันนี้ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย มาอีกแล้ว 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 อุ้ย หมานแท้วะ ตัวเล็ก ตัวเล็กแต่เยอะ ตัวเล็กก็เอาครับผม มาทำได้เนาะ ก็จะไปตีว่าตัวน้อยตัวใหญ่ไหลเถอะ หาอยู่หากินเนาะ มันบ่แม่นซื้อปลาทูเด้ เพราะสิตีว่าตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ หลายเลย เอ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว หมานแล้วจ้า หมานแล้ว หมานแล้วจ้า เพราะว่าไม่มีปลาลอยมาแล้วเนี่ย เอาพี่น้องไป เอาไปพ้อกันหมายที่สองครับผม มา พี่น้อง เราย้ายจุดแล้วนี่ เราย้ายจุดแล้ว มาจุดนี้ดูดิ ปลาลอยเต็มเลย มันจะกินไหม จุดเมื่อกี้มันไม่กิน เราเลยลองย้ายมาจุดนี้ครับผม ว่ามันจะกินไหมเนาะ ไม่ลองไม่รู้หรอกครับผม มาแล้วครับผม มาแล้ว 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 ไปแล้ว โอ้โห จุดนี้สวยเลย ไปปุ๊บกินปั๊บ มาปุ๊บกินปั๊บ นี่ มาแล้วที่นี่ มาแล้ว โอ้โชคดีที่บ่าวนิย้ายจุดมา โอ้ ย้ายจุดกินปั๊บเลยอะ ปลาจุดนั้นมันเริ่มหมดแล้วไง แบบนี้มีลุ้นครับผม แบบนี้มีลุ้น เดี๋ยว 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 แบบนี้ลุ้นกันยาวๆ แบบนี้ลุ้นกันยาวๆ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมสถานที่ดีๆ ก่อน แบบนี้ลุ้นกันยาวๆ โอ้โห ลอยเต็มเลยพี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นนะ ลอยไง ลอยไง ลอยเยอะเลย อยากให้พี่น้องเห็น ไปไหนล่ะ คือจุดนี้มันลึก ลึก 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 มันลอยอยู่ นู่นน่ะ คือโยนลงมีโดนเลยแหละ เพราะว่ามันลึกอยู่ เดี๋ยว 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 ใจเย็น ฝนก็สิส่งคือสิตกแกะ นะ ลอย เอาเลยพี่น้อง นั่น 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 โอ้ โยนลงเอาเลยครับผม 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 นี่ เป็นไง โยนลงเอาเลย โยนลงเอาเลย เป็นไงพี่น้อง โยนลงเอาเลย เอา หมาน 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 หมานแล้วครับผม หมานแล้ว เราไม่ต้องรอหลายอันหรอก รออันเดียวนี่แหละ หลายอันก็ไม่ทันมัน โยนปุ๊บกินปั๊บ โยนปุ๊บกินปั๊บเลย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน บ่อยากย้ายหม่องนะ เดี๋ยวฝนตกบ่มีหม่องต้น ปลาอยู่ในป่าครับผม ปลา เอา เดี๋ยวเขาจะย้ายจุดเด้ ที่นี่เห็นบ่ ปลาเล็กมากเลย พู้นน่ะ โยนลงใส่เลยเนาะ แต่มันตัวเล็กครับผมนี่ โอ้ ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กก็ถือว่าได้นะ ถือว่าได้ ถือว่าได้ ลองดูครับผม ตัวเล็กดิ ตัวเล็กแต่เยอะมากเลยอะ ตัวเล็กแต่เยอะมากเลย นู่นนะ นู่นนะ ไปแล้วผม ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ มาอีกแล้ว <laughs> อุ้ย ตัวสวยอยู่ดิ สวยอยู่นี่ ทอดแซ่บเลยครับนี่ ทอดอร่อยเลยครับผม เอา มา มันน่าจะมีแม่มันครับ โอ้ น้ำใสดีลอยเต็มอยู่ แต่มันตัวเล็กครับผม ตัวเล็กก็ได้นะ นี่ คอยดูพี่น้อง คอยดู ไปอีกแล้ว พุ้นน่ะ ตัวเล็กแต่ก็ได้นะ นี่ ตัวเล็กแต่ก็ได้นะ เป็นไงพี่น้อง เป็นไง ตัวเล็กแต่ก็ได้ เก็บแต้มครับ เอาไปแล้ว อู้ อู้ ดึงแฮงเลย อู้ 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 ดึงแรง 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 ดึงแรงมากเลยครับผม เก็บครับผม มา ลุยต่อครับผม พุ้น ลอยอยู่ไกลๆ พุ้น โอ้ ไกลเราก็โยนไปหาครับ อู้ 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 ไปอีกแล้ว นี่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผม โอ้โห โยนปุ๊บกินปั๊บเลยครับผม เก็บครับผม อ้อ ลอยไปไหนเนาะ ไม่เห็นตัวเลยครับผม ตกใจไปไหนหมด แต่ว่าถ้าโยนลงไปนี่มาเลยดิ มับ ลองดูครับผม ถ้าโยนลงไปมันมาเลย เห็นไหมพี่น้อง มันโยนลงไปมาเลยครับผม อู้ อู้ หลุด อู้ ตัวใหญ่ซ้ำไหม อู้ ตัวใหญ่หลุดครับผม มันหลุดแล้วมันจะมาไหมล่ะพี่น้อง ลองดูเนาะ นะ เป็นไง ยังมีอีกอยู่ ยังมีอีกอยู่ นี่ โอ้ เสียดายเนาะพี่น้อง มันไม่มีตัวใหญ่นะ เก็บครับผม ไป ลุ้นกันอีกครับ อู้ ไปไกลๆ ไปกันนะ ปุ๊บ เอา ไปแล้วครับผม มันแท้ว่า โอ้ โยนปั๊บกินปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย ไปอีกแล้วครับผม โอ้ย หลุด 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 อู้ หลุด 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 อ่ะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับผม เอา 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 มันตัวน้อยโพด โอ้ย บ่อนี้เดินหาที่จุดที่มันตัวใหญ่ๆ มันก็ไม่มี มีแต่น้ำไหลอย่างนี้ครับผม ถ้าเป็นน้ำไหลอย่างนี้เราไม่สามารถตกได้ครับ เราต้องมาตกตามที่มันเป็นแอ่งกระทะอย่างนี้ครับผม เอา เอา ถ้าเหยื่อไม่ดิ้นมันก็ไม่กินได้ป่าน เอา กินอยู่ กินอยู่ กินอยู่ดีล่ะ นี่ โอ้ ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่ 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 มาอีกแล้วครับผม หนึ่งแต้ม มัน ตัวใหญ่ลอยออกมาแล้วครับผม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ลอยออกมาจากป่าแล้ว เราจะเอาตัวใหญ่ๆ นู่น นี่ โอ้โห ตัวใหญ่วิ่งใส่เลยครับผม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่วิ่งใส่ โอ้ย หลุด น่าเสียดายครับผม ไอ้ตัวใหญ่อยู่ไหนวะ ตัวใหญ่เมื่อกี้มันลอยออกมาแล้วดิ ตัวใหญ่เดี๋ยวหาตัวใหญ่ก่อน พุ่นพุ่นพุ่น ไปทางนู้นแล้วครับผม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไปทางนู้นแล้ว นี่ตัวใหญ่ เราก็ดักตัวใหญ่ไว้เลยครับผม เราดักตัวใหญ่ไว้เลย ปลามันหิวเหยื่อครับผม ปลามันหิวเหยื่อ โยนปุ๊บกินปั๊บเลยครับผม เก็บครับ คือเราต้องรอจังหวะให้ปลาตัวใหญ่มันวิ่งมาครับ ปลาหยัง ปลาหมูวะนี่ เป็นตัวลายๆ วะ กินเบ็ดวะเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ปลาหมู นี่ เราเห็นตัวใหญ่ลอยมา เราก็โยนเหยื่อใส่เลยครับผม ไม่ถึง 1 นาทีได้ตัวแน่นอน ไม่ถึง 1 นาทีได้ตัวแน่นอน เห็นไหมพี่น้อง ถ้าเห็นตัวใหญ่ลอยมา เราโยนเบ็ดใส่เลย ไม่ถึง 1 นาที ได้ตัวแน่นอนครับผม มันหมาน เป็นได ลอยมาอีกแล้วครับผม มันลอยออกมาจากป่าอีกแล้ว ไป นี่ ลอยออกมาจากป่าอีกแล้ว เอาไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว โอ้ย หมานคักอีหลีครับผม โยนปุ๊บกินปั๊บ โยนปุ๊บกินปั๊บ นี่ <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โยนปุ๊บกินปั๊บ โยนปุ๊บกินปั๊บ โอ้โห สุดยอด ปลาหมูเบิ่งนี่ หลายๆ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ นี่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  สองตัวเลยปลาหมู อุ้ย ไปซ้ำ โอ้ นี่น่ะ เอา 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 ปลาหมู ปลาแนวอื่นมากินอีก อุ้ย ว่าสิรอดปลาหมู พี่น้องเบิ่ง ปลาแนวอื่นมากินเสย เสร็จละ โอ้ย หนัว ไป ปากกาหน่อยมาตรวจเสย โอ้ย มีแต่ปลากาน้อยเลยที่นี่ หมดละมั้งบวกนี่ ถ้าเบิดแล้วบ่าวนิสิย้ายหม่องเด้ หมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด มันจะเป็นจุดเป็นจุดครับผม อยู่หุ่นกับบ่อนอยู่ มันออกมาจากในป่าครับผม มันออกมาจากในป่าครับผม มันออกมาเรื่อยๆ เอาเก็บแต้มครับผม ลองดูสิ ถ้ามันหมดเราจะย้ายจุดไปเรื่อยๆ ตามแอ่งกระทะแบบนี้ครับผม เราย้ายไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ว่าลอยเห็นแค่สองตัวเองเด้ เอา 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 อู้ มันออกมาเยอะอยู่ดิ มันออกมาเยอะอยู่ ไม่ใช่สองตัวดิ เวลาลอยเห็นสองตัว แต่เวลาโยนเหยื่อลงมันวิ่งมาเป็นฝูงเลย นู่นไปอีกแล้ว นี่มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันมาออกมาจากป่าเรื่อยๆ ครับผม หมานกันแต่จุดเดียวไหม โพดโพดหก เห็นไหมพี่น้อง มันอยู่ในป่า มันบ่อนยุ่มยำยำ มันออกมาเรื่อยๆ ครับผม เราต้องสังเกตว่ามันลอยออกมา เราค่อยหย่อนเบ็ดลงไปครับผม ไม่เกิน 1 นาทีครับผม เชื่อบ่าวนิเถอะ บ่าวนิไม่ได้โม้ นั่นมาแล้ว มับเข้าไปนี่ เชื่อไหมพี่น้อง นั่น ไปแล้ว ไม่เกิน 1 นาทีก็ได้ตัว <laughs> เห็นไหมพี่น้อง โอ้ มันออกมา เราโยนเหยื่อแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ ได้ผลครับผม เอา มันลอยออกมาจากในป่าอีกแล้วครับผม มันลอยออกมาอีกแล้ว นั่นนั่น ไป ดักหน้ามันไว้ งับ นี่ ดักหน้ามันไว้ มันจะลอยไปฝั่งนู้น มันจะลอยไปฝั่งนู้นครับผม โอ้ย ขอให้มีตัวเถอะ บ่าวนินี่ไม่เคยพลาดครับผม เก็บครับผม มันลอยออกมาอีกแล้วครับพี่น้อง หมดไม่เป็นสักที บ่าวนิว่าจะย้ายจุดอ่ะ อ๋อ ไม่ได้ย้ายหรอกแบบนี้ ลักษณะนี้ พูดอะ วิ่งลงมันใส่เลยเนาะ พูดอะ เอา เอา วิ่งลงมันใส่เลยครับผม วิ่งลง อุ้ย หลุด <laughs> โอ้ มันยังไม่อมครับผม เอาไหม เอา นี่ไง โอ้ ปลาคือห่าวแต่ว่าบ่อนี่ไหม ฉันชอบแบบห่าวๆ แบบนี้แหละ ฉันชอบ ฉันชอบ ฉันชอบมากเลย เอา พี่น้อง ใกล้หมดแล้วแล้ว อีกจักดอกสองดอกบ่าวนิก็สิย้ายจุดแล้วครับผม เพราะว่ามันเริ่มจะหมดแล้ว มันเริ่มจะหมดแล้ว แล้วเราก็ตัวเล็กแล้วครับผม เอาให้สรุปผลงานของจุดนี้เบิ่ง โอ้ หลายเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ หลายอยู่ครับผม หลายอยู่ หลายอยู่ โอ้ หนักอึ้งตึงเลยว่ะ หนักอึ้งตึงเลย เยอะอยู่ โอ้ ลากคันเบ็ดไปแล้วพี่น้อง โว้ย ไปแล้ว ลากคันเบ็ดไปแล้ว ลากคันเบ็ดไปแล้วครับผม พุ้นน่ะ โอ้ ตัวใหญ่แท้ <laughs> ลากคันเบ็ดบ่าวนิไปแล้ว เฮ็ดไหนนี่ เว้ย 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 เดี๋ยวเอา ขออนุญาตไปเอาเบ็ดก่อน เว้ย ขาจะสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งหน่อย ลากคันเบ็ดบ่าวนิไปเลยว่ะ โอ้ เฮ้ย งูว่ะ งู งู นั่นน่ะ งูเกาหลีก็มีติ หรือว่างูกินเบ็ดคะ ต่างคนต่างไปเด้อ ไป เดี๋ยวล่ะ สิเอาของไหนล่ะที่ คืออยู่ไกลแท้พี่น้อง ไปต่างคนต่างไปเร็ว หรือว่างูกินเบ็ดข่อยวะ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ใช่เลยเหรอ โอ้ ปลาลากไป มันตัวใหญ่บ่พี่น้องเบิ่งดู โอ้ นึกว่ามันตัวใหญ่ เดี๋ยวแต่ว่าลากเบ็ดข่อยไปอย่างดี เอา บ่ใหญ่ก็เก็บเตรียมมันก็ โอ้ย กวนน้ำแล้วปลาสิมาบ่น้อย เอาพี่น้อง บรรยากาศก็มีส่ำนี้แหละครับผม ทิวทัศน์สวย น้ำบกคัก อู้ พุ้นน่ะ วันนี้ลงไปลอยอยู่ในหลุมนั่นครับผม เห็นบ่นอน ได้เป็นกิโล เอา ทีมงานว่าสิไปย้ายจุดครับผม ยังถ้าติดตาม EP ต่อไป ว่าเขาสิได้แต้มบ่เนาะ เอา สรุปผลงานพี่น้อง เบิ่งกันจะเข้ากัน ด้วยเหยื่อไส้ดิน ไส้เดือนของบ่าวนี้ครับผม เดี๋ยวเขาจะไปจุดที่สองครับผม ไปรวมทีมกับทีมงาน เขาจะไปเบิ่งว่าทีมงานได้หลายส่ำบ่าวนี้บ่ กับหมายจุดที่สองครับผม เอา คือออกยากเถอะล่ะ คือออกยากเถอะพี่น้อง ไม่อยากให้พี่น้องเห็นบ่ โอ้ บ่ออกเลยว่ะพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวแป๊บหนึง นี่ครับผม ผลงานเขาได้หลายตัวอยู่ดิ เอา เดี๋ยวนับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน ว่าผลงานเราเยอะไหม เอากลางถนนเลย รถไม่มีหรอกมั้ง อู้ หลายดิ หลายอยู่ดิพี่น้อง หลายอยู่ดิ <laughs> เอา สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 20 20 แล้วนี่มันออก 22 24 26 28 ตัวครับผม โอ้ หมานสุดๆ มื้อนี้บ่าวนี้ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวดีมาโดยตลอดครับผม สำหรับคลิปนี้เราจะไปเจอกัน EP 2 ไปรวมกับทีมงาน ไปหมายต่อไปอีกเทื่อหนึ่งครับผม เพราะว่ามันบ่ทันได้ค่ำครับผม เขาจะไปหมายอีกหมายหนึ่งครับผม บ่รู้ว่าไส้เดือนจะพอบ่พอ เขาต้องไปหาไส้เดือนเพิ่มอีกครับผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย